สวยไหมเอ่ย พามาชมแสงสุดท้ายของวันนี้ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้จะลิบแล้ว ใกล้จะลิบปลายไม้แล้ว คิดซะว่าเราอยู่บนภูเขาหิมาลัย <laughs> ภูเขาหิมาลัยแล้วเนี่ย แถวบ้านนี่แหละ แถวหลังบ้านนี่แหละ เอาวิวบรรยากาศ ดวงอาทิตย์กำลังจะลิบขอบอะไรอะ ขอบปลายไม้ การันตี ตะวันไม่ตกดิน สวยไหม สวยไหม สวยอยู่เด้อเนี่ย นี่คือเสียงธรรมชาติของบ้านนี้ <laughs> ในช่วงหน้าหนาวก็คือเสียงนี่แหละ <laughs> ยิ่งเป็นมื้ออะไรที่แบบ เนี่ย มีดวงอาทิตย์ หรือว่ามีแสงตะเว็น หรือว่ามีแสงแดดอะ มันเป็นอุณหภูมิแบบอากาศกำลังหนาว แล้วก็มีแดดอุ่นๆ ประมาณเนี่ย มันเหมาะมากเลยนะกับสกูตเตอร์ <laughs> แบบไผก็แบบรอคอย แล้วก็เป็นวันหยุดจั่งซี้ วันหยุดทำงาน หรือว่าวันอิหยังก็ตามนะ ที่แบบอากาศแบบเนี้ย บรรยากาศแบบเนี้ย แบบมีแสงแดด มีอิหยังประมาณเนี้ย มันสุดยอดมากเลยนะ <laughs> บรรยายบ่ถูก บรรยายบ่ถูกว่าความสุดยอดมันเป็นจั่งใด